มื้อนี้มาตามแม่เพชร ฝันต่องวด เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้ว ก็เลยพากันตั้งกล้อง <coughs> เพิ่นว่าเพิ่นฝันแบบแปลกๆฝันแปลกฝันตลกเพิ่นว่า ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเพิ่นว่าเพิ่น หัวอยู่ผู้เดียว เพิ่นอยากหัวหลายเพิ่นว่า ฝันแปลกๆแม่เพชร จะเป็นแบบใดลองไปตามกันได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่เพชรครับ
อ้าวหวัดดีจ้า หวัดดีจ้า
ว่าตามอีแม่อีกครั้งเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้แม่ถือเป็นหมื่นเนาะเพราะว่า สามีเนาะอีพ่อเราเนาะมาบอกเนาะแม่เนาะแม่ฝันว่าได้กับเงินน้องหันถือว่าอีพ่อมาบอก
โอ้ยอันเว้าหาเพิ่น ระวังสิดอกความเว้าน่ะยางเว้าน้ำเงี้ยน้ำหยังน่ะจมน้ำหน้าลูกหน้าหยังเล่าล่ะ
ครับ
ตาเจ้าหัวลูกจะลำบากบ่ซุมื้อระวังสิความว่าน่ะ เจ้าก็มาบอกกันในเปียงมาสุกใต้ในเปียงก็เลยวางสิเนาะ ก็เลยมานอนยามมื้อคืนตื่นเช้าของวันที่สิบหกบ่ มานอนเพิ่นเพิ่นเลยว่ามาสิพาไปสอนเพิ่นวางสิล่ะ อัน เอาพอได้ถือวิ่งงานน้ำกลแล้วไป ไปหอดกลางตรงหน้าไปสอนสอนที่แรกได้แบบโม่น้อยซ้ำนี่ล่ะ ใครองค์ลงอยู่ โม่น้อยงามงาม แต่ว่าสีเขียวแต่ว่ามันงามบัดนี้ ก็เลยเอามาว่างไว้บัดนี้ไปสอนอีกซ้ำเทียสองได้บ่หอยปังสองน้อยซ้ำ
เออไหม
อืม
ลืม
หอยห้าหอยหกเขาเจ้าวางสิ
เออ โง่กับศูนย์เนาะ
หมกหมู่ก็เป็นศูนย์
แมน อันอีนั่งนั่งเดียนที่มาขายหวย ศูนย์ห้าศูนย์หกซื้อเอาทำไม
เออ
ศูนย์เจ็ดมันน่ะซื้อทำไม
อืม
มันศูนย์เจ็ดเจ้าของมันซื้อแล้วกับศูนย์หานบ่
เออ
เอาอย่างตัวนี้กูท่านได้ซื้อตัวนี่ว่าสั่นว่า
ศูนย์หก
แม่น พอดีนั่งกันไอ้ฟางบันน้องบอกมา ไม่แม่พะนะว่า เอาย้ายฉันให้ตัวที่ละละได้ว่ามาเอาโลดอื่นยังเอาก็ได้ ได้ถือกับเราหาสิบบาท ก็ไปถือน้ำเจ้าหนึ่งอีกเจ็ดสิบบาท
อืม โอ้ ร้อยกว่าเลย
อ่า ยังบุญอยู่สมสมบอกหาเล่าอยู่
ครับ วันนี้ฝันไหมเพิ่นมาบ่อยบ่ล่ะแม่
ปอ
เด้
ฝันฝันขึ้นสีได้มันขึ้น คือยังไปเที่ยวล่ะจักไปยังไปไปกันหลายหลายคือยังไปเที่ยวแต่แต่ได้จอนยังกี่ล่ะ ไปในไปพ่อบ้านหลังนึงคือเป็นกระท่อม มันต้มต้มกาน้ำร้อนไว้ไหม
อืมครับ
เว้ยคือไปจะกินกาแฟแท้ว่าสันเลย วัน ก็เลยอันเลยไปกินกาแฟน้ำ บ่มีคนดอกคือจังจังผีจังสิล่ะ ก็เลยไปกินกาแฟ กาเป็นกาน้ำร้อนแต่สมัยเก้าฮ้อนแหม
ครับ
กินแล้วเป็นไหนหัวมัน อยู่ในกามันเป็นกบ
เออตีง่ายเลย
ว้ายฝันดีจัง
อืม ข่อยว่าให้ฟังข่อยข่อยเว้าแล้วก็หัวขวนอันโอ๊ยแยงเข้าตา บัดนี้ กบสิซ้ำพี่ล่ะ
อืมนี่ในการ
แม่นแต่ว่าสุกเด้เขาเจ้าต้มให้คือให้กินกาแฟน่ะ
กบ อืมมันตาย
เออ
งุ้มยุ่งสิล่ะข่อยเลยไปหยิบขึ้นมา ก็ได้ไปหยิบซิมไหม หยิบของขาตุ๋ยไหมทั้งทั้งที่ของขี้เดียดกบเด้ อ่าคือเป็นจังซี่พะนะว่า <laughs> ลิ้นกาแฟกินแล้วบัดนี้ซองมึงในหัน
กบ
เห็นกบหูกูจูอยู่ <laughs> เป็นได
เออ
อ่า
กระท่อมเฮียนนั่นเป็นคือกันคือคือบ้าน
บละ
บ้านล้าง บ่มีคนแต่ว่ามีประตูเข้าไปเป็นแป้ฟ้าเจ็บตองแหม
ครับ
เพิ่นนี่เปิดประตูไว้เพิ่นนี่ข้างการฮ้อนไว้หน้าบ้านเพิ่นเนี่ยเป็นกระท่อมมันก็คือเฮาไปเที่ยวไปหยังนี่ล่ะ ไปนำกันหลายอยู่แต่ว่าย่างไปกินผู้เดียว กินกาแฟผู้เดียวกินแล้วบ่ได้ซองมึงหมอ
มีกบ
เหมือ ไงดิพี่
ให้แต่ว่าเนาะ
แต่บอกไงอ่ะ
อืม
ไปกินพร้อมแล้วแม่เนาะ
เรื่องนี้หุ้ยหยิบกินเลยเนาะหยิบกินมังคาตัวเองพุ่นแล้ว
บัดนี้ไปซิม
โอ้แม่
ทั้งทั้งที่ของขี้เดียดยังได้ไปหยิบกิน
เออ มันสิได้เงินตัวน่ะ
เนาะเออ
ได้ได้เงินได้กิน
เงินแค่นี้เนาะ
กินกบตีวางแล้ว
อืม
กบ
กบน้ำเก่าที่มันมาเขาเจ้าว่า
มันตายไปยาก
ตาย
เขาสิย่างเลยเนาะ
ตายตอนนั้นเพราะว่ามันตก
ก็ยังว่านี่ล่ะ
กากะ กากะเข้าไหม
เด้กบกับเก่า
แม่น
เออมันก็
มันสิว่าเก่าเก่าเก้าศูนย์จ้ะ
เก้าศูนย์
เดี๋ยวเขาคือได้แมว เขาเก้าศูนย์กับอันจับอยู่แล้วแม่จับแล้วแม่เก้าเจ็ดเก้านั่นแหละ
เนาะ เฮาไปจับไหมเฮาไปจับหา
เดี๋ยวมือจับนะ หรืออย่ามือห่างอะไรหรืออย่ามือห่าง
หาก็ได้เอาหาละไปว่าเฮาไปหยุมเด้บ่ได้จับเลย
เออเออหนุ่ม
ไอ้ยาย
หยุมขึ้นมาเลยเด้
มาเนาะ
ยายไปหยุมเอา
เออหยุมขึ้นมาเป็นโตขนาดต้มเปีย
เออ
เอายังหยุมเป็นหาเก้าแต่
ยังบ่เปียแหมหมกกูจูอยู่แหม
เอาเก้าศูนย์เก้าวัน
อืม
แล้วก็เก้าเจ็ดเก้า
เก้าศูนย์เก้า
ข่อยยังว่าข่อยตื่น
เอ้ยมันก็เก้าหักเก้าหักเก้า
เออข่อยตื่นขึ้นมาข่อยยังว่าเอ้า คือฝันว่าใจ
เก้าหาเก้า
วันฝันดีอยู่บ่ซั่น
ไม่ดีแล้วแม่
อ่า คล้ายๆว่าเฮาไปเที่ยวนี่ล่ะไปหลายคนแต่ว่า
ครับ
มันไปกินผู้เดียว
อืม
เห็นเขาข้างกาน้ำร้อนอยู่ไปลักกินกาแฟเขา <laughs> เป็นอย่างหัวยังว่า
อันนี้กินในสามตัวนั่นน่ะตัดเลนว่าตัดลายดอก
แม่น อืม
เนาะ เก้าเก้าก็ได้ที่ง่ายที่ตรงตัวแล้วเก้าเก้าเก้า
อืม
กากับเก้า กบกับเก้า
กากากับสมัยเก่าหรือว่ามันกา ว่ามันกาใหม่เด้
อืม
หน่วยบักใหญ่พุ่นละว่าพี่ล่ะ
เออ
เอาลงมือเฮาลงไปหยุมเอาได้พุ่นน่ะจกลงไปได้
ครับ
บ่เป็นหยิบได้หยุมมาเลยเด้
นี่หมดเนาะ
หยุมขึ้นมาเป็นยังเป็นโตกบขึ้นนี่แต่ว่าเขาเจ้าต้มสุกเปียแล้ว
ครับ นี่แม่อายุเท่าไหรแม่เพชร
อายุเหรอ
ครับ
หกแปด
หกแปดอะไรเนาะ
กรกฎาจะเข้าหกเก้า
อืม
เดือนหน้าจะเข้าหกเก้า
อื อยู่ หกแปด เป็นพ่อสอได้ไหม
เก้าเก้า
สองสี่เก้าเก้าเนาะ
จ้ะ
เอาพอพี่นี่ตัว
อ่าเก้าเก้าเกิดเก้าเก้า
อื ม เอามาเขียนให้สิเราครับพี่น้องตาม
เกิดเกิดพร้อมพญาลี
เนาะ เออเนาะ
พศเก้าเก้าคือกันนะ
พอพอดีกัน เอาว่าไงว่าไงคือตีไง
ว่าไงเห็น
เออว่ายากก็คือตีอย่างนั้นเลย
มีมีเมื่อคืนนี่เว้าว่าจะได้ไปฝัน <laughs> คือตื่นก็ว่าคือจากหัวอยู่
เออน้องแม่เนาะ คักคักคักฟันเปียกเลยฟันเปียกก็เลยกินข้าวที่ไม่โชคกันดอกพี่น้อง
ว่าไปหยิบกินขาตัวนี่เป็นละเนาะฉันก็กินของบ่เสียว
เอานะครับแม่เพชร
ล่มนะ
จ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นได้ไปกระท่อมเนาะไปเที่ยวผู้เดียว เดินกระท่อมล่างเขาต้มน้ำร้อนไว้เลยไปส่งกาแฟกิน ไปกินแล้วไปเปิดเบิ่งเป็นกบหน้าตัวบักใหญ่นะตัวเดียวนะ
แม่
บัดนี้แล้วมือ
ยุ่มบ่เบิ่งเนาะ
ยุ้มมาเบิ่งเนาะหยิบมาทักว่าหยิบเนาะ
ยุ่ม ยุ่มขึ้นมาล่ะ
มาซิมขาตัวพร้อม
คือจากหัวสัตว์
ครับกบตายแล้วแม่นว่าเก้าศูนย์เก้านะครับหรืออาจจะเป็นมือหาเลยเก้าหาเก้า มาเลยได้ตัดให้เป็นเก้าเก้า
แล้วแต่ เอฟ ซี คิดเอา
เก้าศูนย์เก้าแล้วก็เก้าหาเนาะอายุแม่เพชรหกสิบแปดปีได้นะพศก็คือสองสี่เก้าเก้าเด้อนะครับ
พิจารณาเอาค่ะ
พิจารณาเอาเนาะถือว่าฝันดีได้เนี่ยฝันฝันเป็นตัวละ
ผู้ฝันในว่าฝันดีค่ะ
แม่นแม่นแม่น
ฟันดี
ตีเอาเนาะ พักกลางกับเก้าแล้วแม่
อ๋อพัดลม
อ่าก็จับจับพี่จับจับจับพี่เออ
อืม
เออ
<laughs> ลมตีเบิ่บๆ
เอานะครับอืม
เดี๋ยว เอฟ ซี ก็สิจมอีกโชว์เลขไม่เห็น
เอาตามนี้เด้อนะครับลองพิจารณาเบิ่งเก้าศูนย์เก้าครับ
โอเคค่ะ
ฝันดีฝัน
เดี๋ยวแต่ถ้าตื่นหอดมาที่หนึ่งเดี๋ยวโทรหาให้ฟัง
ครับครับ
ตีง่ายเลย
อืม
ง่าย
ต้องหาแบบฝันดี
แต่นี่พิจารณาเบิ่งแต่ว่า
เออเออเอาเสียงมึง
ไปเที่ยวกันหลายคนดิไปเป็นครอบครัวไปเป็นครอบครัวใหญ่ๆพุ่นล่ะแต่บ้านหลังนึงนั่นพากันไปพักอยู่แบบมาจาก
อืม
หลายคนอยู่หั่นก็คือไปเที่ยวนี่คือยังไปนำเที่ยวนี่
อืม
บัดไปลักกินกาแฟไปลักกินของคนอยู่เพิ่นอยู่กระท่อม <laughs> คือจากหัว
ฟันเปียกฟันเปียก
กินแล้วไปซ่อง
เปิดขึ้นมามีกบ
บ่
เลย
บ่ปิดฝาเด้ อันก็เลยไปซ่อง
โอ้เขาว่าปิดฝา
บ่
ว้าบ่ปิดม่วนหมูกองอยู่ปากมัน
บ่ปิดฝา
ยกลงไปยุหยุมขึ้นมาสิบ่เปียเด้ขนาดต้มเปียๆแล้วมัน
อืม
ก็เลยไปหยิบกินขาตัวเอง <laughs> คือจากหัวพ่อกันนี่ต่อ
คาดใจอยู่เนาะ แต่ก็คาดใจจะหน่อยเลย
อืม
ก็ย่านเก้าเจ็ดอยู่แล้วเอาพี่น้องเนาะตัดเอาเหรียญเอาเด้อนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าผู้คนว่าอยากจะตีว่าเจ็ดก็ได้
จับ มือก็จับก็เจ็ดนี่แหละมือเฮาหาก็ได้เจ็ดก็ได้แล้วแต่เฮาเนาะ
อืม อืมแล้วแต่เนาะ
อ่า
มันก็อยู่ที่
พิจารณาญาณเนาะ
ที่
ในการรับชม
พิจารณาเอา
ครับให้บ่รวยเสียโลกก็สิหลายโพด ก็เลยชอบนี่ล่ะ
อืมมันคือเฮาจับมันก็เจ็ด
เดี๋ยวแม่ลองไปเสี่ยงเบิ่งแต่ได้จังค่อยมาเที่ยนึง
อืม
ค่ะ
ว่าแม่เราโค้งสุดท้ายเราฝันแม่นเด้ หาพอแล้วมาบอกเนาะ
ถ้าเพิ่นมา
ค่ะ
ให้โชคต่องวด
แม่จมอีเด้อแม่ จมหาเราอีกเด้อ
จ้าจ้า
ถ้าเอาตัวนี้ไปเสี่ยงได้แม่นเนี่ย อืมให้แม่เสียง เก้าหาเก้าว่าได้ก็ลองเสียงเก้าเจ็ดเก้าอยู่ในแม่เด้อ
เที่ยวนะจ้ะ
ลองเสียงหนึ่งก่อนเสียงกันตัวนี้เขาจุดก่อน ไอ้เสียงว่าว่าเขานี่แม่เราไปลองเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ที่จริงเว้าซื่อเด้อบ่เคยเสี่ยงเลขเดะ
เดี๋ยวเคยเสียงมาแม่
บ่
อืม
มีแต่เว้าซื่อมีแต่อธิษฐานในใจว่าโอ้ ผู้ข้า มีโชคมีลาภเด้อปลดหนี้ปลดสินแหน่เว้าไปส่ำนี้ล่ะ
ครับเอาก็สรุปว่างวดนี้นะครับแม่เพชร
เว้า
เพิ่นไปเถียงหน้าเนาะเถียงหน้าร้านไปเที่ยวไปพอเขาเจ้าจนฮ้อนไว้อยู่ก็เลยเอามาส่งกาแฟกินเนาะกินแล้วไปซ้อมกาเนาะเห็นตะกบเนี่ย
เป็นจั่งหัวความฝัน
เออนะครับก็มือหยิบเนาะหยิบขาดผมมาซิมพร้อม <laughs> นะครับก็ว่า มองเสียผมหันแล้วนะครับไป
อืม
กินก็ตกใจว่าแม่ในฝัน
บ่
ก็ตกใจนะ
บ่ตกใจกินกาแฟอิ่มพร้อมพุ่นล่ะเนาะกินแล้วก็ออกมาหาหมู่พุ่นล่ะเนาะหมู่ก็หลายหลาย
ครับ อืม
รวยรวยอยู่คือไปเที่ยว
อืม ครับ
คล้ายๆว่าคือไปเที่ยวทางไกลพุ่นล่ะคือไปว่าหั่น
ครับผม
นำไป
เลยตีเก้าศูนย์เก้านะเก้าหาเก้าอะไรเก้าเก้าศูนย์เก้าแล้วเก้าหา
กบมันตายเนาะกบมันเก่า
อายุแม่ของหกสิบแปดปีเกิดพศสองสี่เก้าเก้านะครับเอามีโชคไม่ใช่ก็ไม่เพียบในวันนี้เด้อนะครับลองตีเอา
ขอให้โชคดี
ตีซอยกันเด้อนะคนใดตีเก่งเนาะ
พิจารณาเอา
เห็นต่างใดก็คอมเมนต์ออกมาในซอยกัน
มันอยู่ที่ดวงเนาะ
เอาเลยกันตีซ้ำนี่ล่ะตีบ่เก่งใช้ เอฟ ซี ตีซอยล่ะนะครับ
ยายเรามักไปฝันมื้อสุดท้าย
ยายยายแล้วก็ให้กำลังใจอยู่
ครับ
ไปซื้อดอกไม้อันนั้นนั่นดอกนะ
ครับ
ดอกนั้นเอาเงินห่อทอง
เอาห้องนะครับ กอดเงินกอดทอง
โอ้ยเออเอาเงินห่อทองกอดเข้ามา ปันสมทุกข์สมยากเราไปเบิกบันมามาปลูกมาหยัง ให้เราถือเลขนี้เด้อเราว่า
เด้เลยเป็นหมื่นนี่ติแม่
บอกมาหัน มาหันไป
อืม
แล้วก็มานั่งเบิ่งอยู่หน้าบ้าน
อ่า
สาว แล้วก็เอากันโอ้โอ้
อืม